เริ่มแรกนะครับผมก็จะมาอธิบายถึงการเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เรื่องฟังก์ชันหรือว่าโหมดต่างๆนะครับ ที่ปั๊ม EMEC ตัวนี้สามารถทำได้นะครับ ตอนนี้นะครับคือเราเสียบปลั๊กไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ไฟที่หน้าจอเนี่ยจะติดคำว่า off อย่างนี้นะครับ ก็คือว่าเรายังไม่ได้ทำการเปิดเครื่องนะครับ ผมก็จะทำการเปิดเครื่องโดยที่เรากดที่ปุ่ม ESC นะครับ กด 1 ครั้งนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า stroke 120 stroke ต่อนาทีนะครับ ตอนนี้นะครับที่ตัวปั๊มทำได้ก็คือ 40 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเข้าเป็นฟังก์ชัน test นะครับ เพื่อทำการ calibrate ตัวปั๊มก่อนนะครับ เพราะว่าเคมีแต่ละตัวเนี่ยจะมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากันนะครับ เราก็จะกดที่ปุ่ม enter ครับมาเจอ password แล้วก็04ตัวกด enter อีกหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ กดปุ่มเลื่อนขึ้นครับ เพื่อเลือกคำว่า full menu ครับ full menu กด enter ครับ พอเจอคำว่าโหมดนะครับ เราก็กดที่ปุ่มเลื่อนขึ้นครับ เราก็จะเข้าไปที่ setup นะครับ กดที่ปุ่ม enter ครับ แล้วเรากดที่ปุ่มเลื่อนขึ้นครับ เพื่อเข้าเป็นตัวฟังก์ชันของ test นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม enter ครับ นะครับ ฟังก์ชัน test นะครับ เราก็ต้องการให้ตัวปั๊มเนี่ย test เคมีตัวที่เราใช้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ตั้งค่าโดยการกดที่ปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนตัวเลขนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มเลื่อนข้างนะครับ เพื่อทำการเลื่อนตำแหน่งของตัวเลขครับ นะครับ สมมุติผมต้องการให้ตัวปั๊มเนี่ย test เคมีตัวนี้อยู่ที่ 50 ครั้งนะครับ นะครับ เราก็เลื่อนไปที่ 50 จากนั้นก็กดที่ปุ่ม enter 1 ครั้งนะครับปุ๊บเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับตัวปั๊มเนี่ยก็จะเริ่มทำการ test แล้วนะครับ นะครับ หลังจากที่เราได้ผล test เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำผล test ว่าได้กี่ cc เนี่ยไปใส่ที่ cc ต่อ stroke นะครับ กดที่ปุ่ม ESC ครับ นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับ เพื่อหาฟังก์ชัน cc ต่อ stroke ครับ นะครับ ก็จะมีอยู่หลายฟังก์ชันนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ นะครับ เราก็จะหาโหมด cc ต่อ stroke จากนั้นนะครับ ก็กดที่ปุ่ม enter ครับ ตรงนี้นะครับ เราคำนวณออกมาได้ที่เท่าไหร่ เราก็ใส่ไปตามนั้นนะครับ กดปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับ เพื่อเลื่อนจำนวนของตัวเลขนะครับ แล้วก็กดปุ่มเลื่อนข้างนะครับ เพื่อเลื่อนตำแหน่งของตัวเลขนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกดที่ปุ่ม enter นะครับ นะครับ และตอนนี้เนี่ยตัวปั๊มเนี่ยก็จะจำแล้วนะครับ ว่าต้องจ่ายเคมีตัวนี้กี่ cc ต่อ1 stroke นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัท S Reich ได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดปุ่ม Subscribe เพื่อรอติดตามว่าในคลิปหน้า เราจะมีคลิปอะไรที่มีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ